วันนี้คุณจะ planking ไหม
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้เลย
เอาจริงเหรอ
ถ้าแกล้งตาย เขากำลังฮิตกันเลยเนี่ย
นอนคว่ำหน้าเลยค่ะพี่หนุ่ยเอาเลยค่ะ
ดูอ้ำพัชราภาดูซะก่อนนี่อ้ำ
นี
เฮ้ย่อ้ำทำได้ไง
อ้าวอ้ำนี่ไง
เหมือนลอยเลยนะ
อ้ำ
คือเหมือนโดนผีสิงแล้วลอยอ่ะ
โอ้ย
แล้วมีอีกไล่มาเลยไล่เร็วๆคือกระทรวงวัฒนธรรมออกมาเตือน
<laughs> นี่ดูหน้าแล้วฮะ
ว่าอย่าคือเล่นได้แต่อย่าให้แผลงนัก
คือสถานที่เนี่ยต้องยิ่งต้องระมัดระวังเพราะว่าเคยมีชาว
อืม
ที่เราเคยนำเสนอไงตกตึกเลยอ่ะ
ออสเตรเลีย ตกลงมาตาย
เออ
นี่คุณบอยปกรณ์นันเน็ก
หรือ นี่ฮะน้าเน็กเนี่ยอันนี้ไม่ได้แพลงยังไงก็ไม่รู้อันนี้คุณนก
เนี่ยแพลงอยู่
เฮ้ย
นะฮะ
ที่บันไดเลื่อนเลย
คุณเอกราชไหนภาพเอกราชน้องลียา
นี่น้องลียา
ลูกคุณธัญญา
เลีย
planking มาเหมือนกันนี่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เอ้คุณแม่กับลูกเลย
นี่ฮะ
เออ
อันนี้ดีเจเพชรจ้า ก็จะไปอยู่บนที่นั่งใช่ไหม
โอ
แล้วก็ planking ใช่ไหมฮะท่าแกล้งตาย
้ คือต้องคว่ำหน้าทำให้ตัวตรงดิ่งสุดนะคะพี่หนุ่ย
ดีเจบอย คุณเอกราชเอาไหม
เออ เฮ้ย
เอาเลย
แพลงบนโต๊ะเลยไหมล่ะ
เอาเลย
เดี๋
<laughs> คงจะน่าเกลียดนะดู
ยวให้อ่านข่าวเสร็จก่อน เดี๋ยวแต่เตือนคืออย่าไปเล่นแผลงๆ
อืม
ใช่
พวกนี้เขาจะทำสองอย่างคือหนึ่งยาก
ค่ะ
อืม
หนึ่งยาก ซึ่งก็อาจจะอยู่ในที่ที่ยากๆสองก็คือทำในที่สาธารณะที่มันแปลก
อืม
แล้วก็เอาไปโพสต์กันในเว็บโพสต์กันใน
นี่ไง
Facebook ใช่ไหม
ใช่ในโลกออนไลน์อะค่ะ
ไปโชว์ว่าโอ้ยฉันเจ๋งอย่างโง้นอย่างนี้
นี่รางรถไฟก็มีเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยดูบนเสาเนี่ย
มันมาจากไหนเนี่ยไอ้ความคิดบรรเจิดแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
นี่ฝรั่ง
ต้นกำเนิดมาจากออสเตรเลียแล้วมันก็ค่อยๆเริ่มระบาดที่ยุโรปที่อะไรแล้วตอนนี้เข้ามาที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ เออ
เคยที่สาธารณะคนก็คงมองบ้าหรือเปล่าหรือยังไงถ้าไม่รู้นะฮะ
เออ
อืม
คนรู้ก็คงยิ้มยิ้มแต่ว่าไอ้ที่มันอันตรายเนี่ยอย่าเด็ดขาด
ใช่เนี่ยตกลงไปเนี่ยอันตรายนะคะบาดเจ็บนะ
เอ้า